สวัสดีครับ มาพบกับผมโบ๊ทอีกครั้งนะครับผม วันก่อนนะครับแชร์วิธีการโอนจาก Binance ไปMetaMask Polygon นะครับผมโดยวิธีการที่ ค่อนข้าง ซับซ้อนนิดนึงนะครับผมเพราะว่าใช้ ตัว Exchange ทั้งหมด 3 Exchange ใช่ไหมครับที่ใช้ แต่วันนี้จะมานำเสนออีก 2 แนวทางแล้วกันนะครับ ที่ทางในกลุ่ม Community เขาแชร์กันนะครับ ก็คือใช้ Exchange ที่เป็นของ MXC นะครับผม เดี๋ยวจะเป็นยังไงลองไปดูกันนะครับ วันนี้จะไม่มา ทำ demo ให้ดูนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายเป็น Excel แล้วก็อธิบายด้วยคำพูดแล้วกันเนาะ พูดถึงเรื่อง Exchange ของ MXC ก่อนนะครับ ก็คือ สามารถสมัครได้แล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผม ถ้ายังไม่ KYC หรือยังไม่ Verify เนี่ยก็น่าจะถอนได้ฝากถอนได้ 0.7 BTC นะ ถ้าดูไม่ผิดนะครับ แต่ว่าถ้าทำการพวก binding ถ้าเราสมัครแล้วก็ทำการ binding อีเมลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็น่าจะทำการ ฝากถอนได้อยู่ที่ 0.7 BTC นะครับผม แต่ว่าถ้าเราทำการVerify ID นะครับผมก็ สามารถ เบิกถอน ฝากได้ถึง 2,000 BTC เลยนะครับผม ก็การทำ KYC ของ MXC ก็ทำได้ง่ายๆนะครับผม ทำในคอมอาจจะยากนิดนึงนะครับ แนะนำให้ไปโหลดแอปในมือถือนะครับ แล้วก็ทำ KYC ในมือถือนะครับผมเขาจะให้ถ่ายบัตรประชาชนแล้วก็ ถ่ายหน้าของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ โอนจาก Binance ไป MetaMask Polygon ด้วย ผ่านExchange ที่ชื่อว่า MXC นะครับผม ก็ วิธีการที่เราจะโอนย้ายเนาะเราก็ไปที่ Asset ของเรานะครับ โอเค สองวิธีการที่ผมแนะนำก็คือ โอน stablecoin มาที่นี่นะครับ แล้วก็ทำการ exchange เป็น Matic แล้วก็โอนจาก Matic เข้าไปใน MetaMask นะครับผม ผมสรุปมา 2 วิธี นะครับ 2 วิธีที่คิดว่าน่าจะเสียค่าฟรีน้อยนะครับ น้อยที่สุดนะครับ วิธีแรกก็คือเราเริ่มจาก BUSD นะครับ BUSD นะครับ โอน BEP 20 นะครับ BEP 20 เนี่ย ถ้าเราถอน BEP 20 นะครับ ใช้ BUSD เนี่ย ค่าฟรีจะเป็น0เนาะ ครับ ถ้าเราถอนจากBinance นะครับ ไปที่ MXC นะครับ ที่เป็น BUSD เนาะ ก็จะเสียค่าฟรีที่0 USD นะครับ จากนั้นก็เอา BUSD เนี่ย ไป แลกเป็น USDT นะครับผม จากนั้นเราก็เอา BUSD เรานะครับไปแลกเป็น USDT เนาะเพราะว่ากระดานเทรดของ MXC นะครับมี การแลกเปลี่ยน BUSD เป็น USDT เท่านั้นนะครับ จากนั้นเราก็เอา USDT ที่เราได้เนี่ย ไป แลกเป็น Matic นะครับผม จากนั้น พอเราแลกเป็น Matic แล้วเนี่ย เราก็จะมาทำการถอน Matic นะครับโดย ถอน Matic ผ่านตัว Matic Network นะครับไปที่กระเป๋า MetaMask ได้เลยนะครับผม ซึ่ง วิธีนี้เนี่ยค่า fee ที่เราเสียเนี่ยตอนแรกที่เราย้าย BUSD มาที่MXC เนี่ยจะเสียค่า fee ที่0ใช่ไหม แล้วก็ จากนั้นเราก็จะเสียค่า Exchange เนาะ ค่า fee ในการ Exchange ก็คือจาก BUSD เป็น USDT นะครับแล้วก็จาก USDT เป็น Matic นะครับ ค่า fee ในการ Exchange เนี่ยจะอยู่รอบละประมาณรอบละ 0.2% นะครับผมก็ต้องไปคำนวณเองว่าจะเสียค่า fee เท่าไหร่เนาะ จากนั้นเราก็เอา Matic ที่เราได้เนี่ยโอนจาก MXC ไปที่ MetaMask Polygon นะครับ ค่า fee ในการโอน MetaMask ไป Polygon อยู่ที่ 0.5 MetaMask นะครับเอ้ย 0.5 Matic นะฮะ ก็ค่อนข้างน้อยนะครับผม เมื่อเทียบกับ ตัว Exchange อื่นๆที่ทำการโอน Matic ไป ตัวกระเป๋า MetaMask Matic นะครับ โอเค นี่เป็นวิธีแรกที่จะแนะนำนะครับผม ต่อมาอีกวิธีหนึ่งคือเราจะโอนเป็น USDT นะครับผม USDT นะครับ วิธีนี้ก็พอใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ประหยัดอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือเราโอน USDT เนี่ย ไปทาง BEP 20 เนาะเพราะว่าจะถูกที่สุดนะ ค่า transaction fee อยู่ค่า network fee อยู่ที่ 0.8 US ดอลลาร์นะครับผม ไปทาง BEP 20 เนาะแล้วก็มาเข้า ที่ MXC เป็น USDT นะครับ USDT นะครับ เข้ามาทาง BEP 20 เนาะ จากนั้นก็ไปทำการ exchange นะครับ แลกเปลี่ยนเจ้าตัว USDT เป็น Matic นะครับ ก็เสียค่าเทรดฟรีอยู่ที่ 0.2% เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็มาทำการถอน เจ้า Matic นะครับ ที่เราทำการ เทรดได้นะครับ ผ่านทางMatic Network นะครับผมโดยค่าธรรมเนียมก็อยู่ที่ 0.5 ฟรีเหมือนเดิมนะครับ 0.5 ค่าฟรีอยู่ที่ 0.5 Matic เหมือนเดิมนะครับผม โอเค ก็เป็น 2 วิธีที่จะมาแนะนำนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตารางเปรียบเทียบกันนะครับว่า วิธีคลิปก่อนหน้านั้นกับอีก 2 วิธีที่แนะนำเนี่ยวิธีไหนคุ้มกว่ากันนะครับผม มาดูที่หน้าจอนี้กันนะครับผม อันนี้คือเป็นตารางเปรียบเทียบเนาะค่าฟรีของ แต่ละวิธีนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ วิธีแรกที่ผมอธิบายไปนะครับคลิปก่อนหน้านั้นนะผมแปะลิงก์ไว้ด้านขวาบนตรงนี้นะครับก็คือ โอน ผ่าน Exchange 2-3 ตัวนะครับผมค่าฟรีทั้งหมดจะอยู่ที่ 3.5 บาท3.5 USD นะครับผม แล้วก็วิธีที่ผมเพิ่งสอนไปตอนต้นนั้นวิธีแรกนะครับผมเราใช้BUSD นะครับโอนผ่าน MXC เนาะ แล้วก็ ค่าฟรีที่คำนวณได้คร่าวๆจะอยู่ที่ประมาณ7ดอลลาร์นะครับผม ซึ่งมันค่อนข้างแปรผันกับตัวเงินต้นที่เราจะทำการ ย้ายเข้ามาใน Exchange นะครับ เพราะว่าเราต้องทำการ Exchange เนาะตัวค่าฟรีมันคิดตาม จำนวนเงินที่เราเทรดเนาะอยู่ 0.2% เพราะฉะนั้นที่ยิ่งถ้าเราเทรดเยอะเราก็ยิ่งเสียค่าฟรีเยอะนะครับผม โอเค อันนี้คือวิธีแรกที่สอนในตอนต้นคลิปเนาะส่วนวิธีที่2นะครับก็คือการใช้ USDT นะครับจาก Binance นะครับโอนมาที่MXC นะครับผมวิธีนี้ก็จะลดขั้นตอนไปได้1ขั้นตอนนะครับแต่ว่าก็จะเสียค่าฟรีในการ โอน USDT มาอยู่ที่ 0.8 ดอลลาร์นะครับ โอเค อันนี้ก็มี ข้อเสียอยู่ตรงที่ว่า มันขึ้นอยู่กับเงินต้นเราว่าถ้าเงินต้นเรา เยอะนะครับผมค่าฟรีในการ exchange ในการเทรดเราเนี่ยก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับผม ก็ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับผมว่าเราอยากโอนแบบวิธีไหนนะครับผมอย่างถ้าเราต้องการโอนน้อยๆนะครับอย่างเช่น 10,000 บาทอย่างเงี้ยการโอนแบบ BUSD นะครับผ่าน MXC นะครับหรือว่า USDT ผ่าน MXC เนี่ยก็ค่อนข้างจะคุ้มค่ากว่านะครับ ก็จะถูกกว่าไปประมาณ1ดอลลาร์นะครับโดยประมาณนะครับ แต่ว่าถ้าเราแบบ มีจำนวนเงินเยอะๆอย่างเงี้ยอย่างเช่น 50,000 เนี่ยสมมติผมใส่เงิน 50,000 เข้าไป นะครับตัวค่าฟรีที่เกิดขึ้นนะก็จะค่อนข้างสูงนะครับ โอเค นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการโอนเหรียญไปที่กระเป๋า MetaMask นะครับใน Matic Polygon นะครับผม Chain นะฮะเพื่อที่จะทำงานไป เล่น DeFi ใน ของ Chain ของ Matic นะครับ Matic Polygon ก็ถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไร comment ไว้ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ ถ้ามีอะไรแนะนำก็บอกกันด้วยนะครับผมถ้าชอบกดไลค์นะครับฝาก Subscribe ให้ด้วย นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมมีอะไรความรู้อะไรดีๆก็จะเอามาแชร์กันนะ อย่างที่บอกทุกครั้งนะครับผมก็ ใช้วิจารณญาณในการลงทุนนะครับผมอันนี้ก็ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนเนาะ โอเคยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ